กับความรักที่เจ็บจี๊ด เปิดหมดทุกช่วงเวลาชีวิตต่าย สายธารกับความรักที่เจ็บจี๊ดและโมเมนต์เจอกันครั้งแรกกับอดีตคนรักอ๊อฟ อภิชาติ ด้านชีวิตในวงการบันเทิงต่าย สายธาร เริ่มมีผลงานจากการถ่ายแบบโฆษณา และมีผลงานภาพยนตร์ สร้างชื่อเสียง ให้กับเธอได้แก่อันหนึ่งคิดถึงพอสังเขปะ สมศรี422อาภาค 3 โปรแกรมดีปีนี้มีน้อง และมเศษ6ส่วน2ห้องครูวารีนอกจากนี้ยังมีผลงานละครผลงานเพลงถ่ายแบบเดินแบบเรียกว่าเป็นนางเอกดังยุค 90 ที่ไม่มีใครไม่รู้จัก ปัจจุบันต่ายหันหน้าทำงาน มูลนิธิรวมกันอยู่ควบคู่กับงานในวงการไปพร้อมกันเมื่อได้มาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษ ในรายการ Club Friday Show ผลิตโดยเช้ง 2561 ต่าย สายธารได้เปิดเรื่องราวในชีวิต และเผยถึงความรักแบบทุกซอกทุกมุมในใจ เพราะอุ่นใจที่ได้มานั่งคุยมานั่งเล่าที่นี่เป็นที่แรกเห็นคาแรคเตอร์หวานเจี๊ยบเรียบร้อยแบบนี้แต่ใครจะรู้ตัวจริงของต่าย สายธารนั้นตรงกันข้าม พร้อมประสบการณ์ความรักที่ทำให้เจ็บจี๊ดถึงขนาดต่ายเอ่ยปากว่าแสบกว่าทิงเจอร์ก็เธอเลย และเคยถูกหลอก ให้เป็นเมียน้อยจนต้องรวมกลุ่มเพื่อนหญิงพลังหญิงตั้งกรุ๊ปไลน์จับผู้ชาย 18 มงกุฎ พร้อมกับเปิดโมเมนต์เจอกันครั้งแรกกับอดีตคนรักอ๊อฟ อภิชาติ ตอนนั้นเจอกันครั้งแรกก็ไม่ชอบหน้าแต่ดันไปชอบกลิ่นน้ำหอมเขาก็เลยเปิดใจคบ และเล่าย้อนถึงช่วงเวลาวินาทีสูญเสีย และสิ่งที่อยากจะบอกกับอ๊อฟ อภิชาติในวันนั้น เพื่อนพร้อมดันหลังสุดต่าย สายธารต้องมีความรักเธอจะอยู่คนเดียว ไม่ได้เธอต้องเป็นชาวประมงเปิดประสบการณ์ปัดซ้ายปัดขวาจนได้ผู้ของต่าย เห็นคาแรคเตอร์เป็นคนเรียบร้อยตัวจริงแสบมาก ตรงกันข้ามกันหมดเลยค่ะ เพราะว่าต่ายเกิดหลังผับขแว้นรถขับรถแข่งนอนแล้ว ขับมอเตอร์ไซค์ตำรวจตั้งด่านตรวจสายธารก็ขับฝ่าไปเลยค่ะ หัวเราะหนีเที่ยวเราก็ทำเป็นใส่ผ้าถุงบอกพ่อว่าเดี๋ยวไปอาบน้ำบ้านเพื่อนนะแล้ว ก็ไปเปลี่ยนตรงกลางทุ่งนา เป็นคนที่รักเพื่อนมาก เพื่อนฆ่าใครอย่าแต่เคยตกกลางสี่แยกมาแล้วจริงๆค่ะ ในความรักครั้งหนึ่งมีความรุนแรงในเรื่องของความรู้สึกของเราถึงขนาดที่ใช้คำว่าแสบมาก แสบกว่าทิงเจอร์อีกค่ะ ต่ายอยากโทรเข้ารายการพี่อ้อยพี่ฉอดมาก เขาสามารถคบผู้หญิงทีเดียว3 คน มีผู้หญิงส่งข้อความเข้ามาใน SMS เราว่าพี่ไปกับแฟนหนูหรือมันไม่ใช่แค่นั้นนะคะมาอีกคนในเวลาเดียวกัน เขามีการส่งข้อความหาผู้หญิงคนหนึ่งไปด่าไปว่าอะไรต่าย หรือดูสิยังใช้งานมันไม่คุ้มเลย และเคยถูกหลอกให้เป็นเมียน้อย ก็มีผู้หญิงทักมาอีก แต่ผู้หญิงที่ทักมาไม่ใช่ภรรยาเขานะคะ ก็เป็นผู้หญิงอีกคนที่เขาคบนี่ไงต่าย ถึงได้รวมกรุ๊ปได้ตั้งชื่อกรุ๊ปว่า 18 มงกุฎ รวมผู้หญิงที่ถูกเขาหลอกไว้รวมกันในกรุ๊ป แล้วเราก็โทรไปคุยกับภรรยาของเขาที่เขายังอยู่ก็เพราะว่าลูกแต่สองคนนี้เขาจะเป็นอะไรที่ปิดบังแล้ว ก็มีแชทที่เขาคุยกันเราไม่อยากกันหรอกนะแต่เวลาที่คุยกับต่ายคืออย่าแต่เราไม่รู้ว่ามันคือวิธีการหาเงินให้ลูกหรือเปล่า จนไปมีความรักที่เป็นความรักที่ดีคือออฟ ถ่ายละครเรื่อง พิษน้ำผึ้งตอนแรกเกลียดมากเลยค่ะเพราะแอ๊กแอ๊กหน่อยแต่ดันไปชอบกลิ่นน้ำหอมเขาเราก็เข้าไปดมฉีดน้ำหอมกลิ่นอะไรเนี่ยเราก็ค่อยๆเปิดใจคบ ช่วงเวลาที่เลิกกันไปไม่ได้คุยกันนานเลย5 ปีค่ะไม่ได้คุยกันเลยอยู่ๆเขาก็โทรเข้ามาคุยด้วย5 ชั่วโมง หลังจากนั้นไม่ถึงเดือนค่ะวันนั้นเป็นวันที่16 พฤศจิกายนก็มีพี่ๆร่วมกตัญญูโทรมาบอกว่าออฟแย่แล้วนะ เราไปถึงที่นิติเวชเห็นเขานอนอยู่แล้ว เราเอามือปิดตาเขาให้เขาหลับตาพอเอามือปิดตาเขาก็ลืมตาขึ้น ตอนนั้นเราพยายามอยากจะคุยอยากจะบอกเขา ซึ่งมาถึงตอนนี้เราก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง คือต่ายเข้าแอป Tinder แล้วยิ้มเพราะเพื่อนเราก็มองว่าเรามัวแต่กู้ภัยเธอไม่มีใครไม่ได้นะ เพราะว่าชีวิตเธอตัวคนเดียว เธอต้องจำไว้ว่าเธอต้องเป็นชาวประมง เธอต้องเป็นคนเลือกค่ะเธอต้องอย่าเป็นปลาให้ชาวประมงจับเธอต้องเลือกเราก็เข้าไปเล่นเป็นตัวเราเลยค่ะ ก็มีได้คุยกับผู้ชายอิตาลีอยู่คนหนึ่ง